เป็นหนึ่งในนักแสดงนำละครรีเมคซีรีส์สุดแซ่บระดับโลก เกมรักทรยศ ทางช่อง 3 สาวแพทริเซีย กู๊ด ประกบนักแสดงคุณภาพแอนทองประสม อนันดา เอเวอริงแฮม พร้อมลงจอวันที่ 23 สิงหาคมนี้เลยต้องถามแพทริเซีย คุณแม่ป้ายแดงว่าถึงตอนนี้กล้าให้โน้ตวิเศษสามีดูเรื่องนี้ไหม พร้อมเผยความรู้สึกความเป็นแม่ปีแรกในวันแม่ปีนี้ เริ่มจากเรื่องสามีดูละคร นางจะดูเพราะพี่โน้ตกับหนูตอนที่ได้รับเรื่องนี้ เราซื้อเวอร์ชั่น BBC มาดูเลย เราดูเวอร์ชั่นอังกฤษด้วยกันคือดูแล้วไมเกรนเลยอะเขาก็อยากดูว่าเราจะถ่ายทอดตัวละครออกมายังไง ต้องบอกก่อนไหมว่าจะแซบเบอร์ไหน ไม่ได้บอกค่ะ เหมือนเราเล่นแล้วเราก็รู้ว่ามันก็คือการทำงาน มันไม่ได้มีอะไรที่เรารู้สึกไม่ safe แล้วตัวละครหนูในเวอร์ชั่นอังกฤษไม่ได้หนักจะมาแซมเป็นตัวป่วนเขาไม่ได้หนักอย่างที่ทุกคนคิด ออกมาค่อนข้างน่ารักนะในมุมแพทกับพี่อนันดาจะน่ารักรักแต่พี่แอนกับพี่อนันดาจะเผ็ดร้อน วอนคนดูอย่าเกลียดเรา ก็ต้องรอดูแล้วกันว่าจะเกลียดจะหมั่นไส้แค่ไหนค่ะ ถามถึงวันแม่ปีนี้เป็นคุณแม่แล้วความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง รู้สึกแปลก หัวเราะ แบบเฮ้ยฉันเป็นคุณแม่แล้วเหรอ ดีใจค่ะ พอนึกถึงว่าเราจะต้องไปส่งลูกเข้าโรงเรียน เราก็แบบน้ำตาซึมนิดหนึ่ง เพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวนี้โรงเรียนเขาก็จองกันแล้ว เราก็เริ่มดูแล้วค่ะ เริ่มศึกษาว่าเดี๋ยวอีก 2-3 ปีส่งที่ไหนดีตกใจนะ เพราะมันแอบใจหายวันหนึ่งที่เขาต้องเดินจากเราไปเข้าเรียน ก็อาจจะคิดไกลไปนิดนึงแต่ก็ดีใจค่ะ ที่เดี๋ยวจะอายุครบ 26 เดือนนี้มีลูกแล้วก็แฮปปี้ค่ะ เป็นปีที่แตกต่างจากปีที่ผ่านมาใช่ชีวิตเปลี่ยนมากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ ก็เป็นความสุขอีกแบบแล้วก็ดีใจบอกไม่ถูก เรารู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันขาด รู้สึกเติมเต็มมากๆ จากเป็นลูกไหว้แม่ในวันแม่แต่ปีนี้มีลูกของตัวเองแล้ว ใช่คือเรานับถือทุกคนที่เป็นแม่รู้สึกรักแม่ตัวเองมากขึ้นจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าที่ฉันดื้อไปกับแม่ตลอดต้องโดนแน่ๆมันคือเวรกรรมที่ฉันสร้างไว้ เดี๋ยวมันต้องกลับมาแน่ๆ ตอนนี้ก็เตรียมใจแต่ไม่รู้ว่าถึงเวลาจริงเราจะรับมือกับมันได้หรือเปล่า แม่มีบอกไหมว่านี่คือสิ่งที่เราทำกับแม่ไว้ แม่ก็บอกว่าคอยดูแล้วกันมีขู่ไว้ด้วย แม่หลงหลานขนาดไหน อื้อหือหลงทั้งคุณแม่หนูคุณแม่พี่โน้ตมาเยี่ยมบ่อยมากค่ะ วันเกิดปีนี้เรามีเตรียมอะไรพิเศษไว้ไหม ไม่ได้เตรียมจะทำอะไรนอกจากทำบุญค่ะตอนนี้ยังไม่ได้มีเวลามานั่งอยากจัดงานอะไรแค่อยากอยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวที่เราบอกว่าทุกอย่างมันเติมเต็มมันเติมเต็มอะไรบ้าง หนูเป็นคนที่อยากมีลูกตอนอายุเท่านี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วหนูจำได้ว่าหนูเคยพูดกับเพื่อนกับพ่อแม่ตั้งแต่อายุ 18 ว่าอยากมีลูกก่อน 30 นะพอมันเกิดขึ้นจริงมันเป็นความสุขที่บอกไม่ถูกรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีคุณค่าเราไม่ได้ต้องการรถต้องการบ้านเรามีลูกแล้วเราแฮปปี้แล้วไม่ได้รู้สึกว่าเร็วไปยังไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองเลยเหมือนคนสมัยนี้ใช่ไหม แพทรู้สึกว่านี่แหละคือการใช้ชีวิตของแพทแพทอยากมีลูกมันไม่ได้รู้สึกพลาดโอกาสอะไรเลยนะหนึ่งแพทก็เข้าวงการเร็วทำงานตั้งแต่เด็กเรารู้สึกว่าเราได้ใช้ชีวิตเต็มที่แล้วถ้าอยากเที่ยวก็ค่อยทำกับลูกสิหัวเราะไปด้วยกันรอลูกโตพาไปเที่ยวเป็นครอบครัวมันก็ทำได้หมดมันไม่ได้เสียดายอะไรนะถ้าทางเราดูชำนาญในการเลี้ยงเด็กมากไม่ได้คล่องเลยนะยังเกรงอยู่นะแต่ก็สนุก enjoy กับการเลี้ยงน้องมีคนช่วยเยอะด้วยมั้งคะแม่แม่พี่เลี้ยงทุกคนก็คอยสอนคอยให้เราสบายใจเหมือนเรามีคนอยู่รอบข้างเราก็เลยไม่ค่อยเกรงมีทำอะไรพลาดบ้างไหมด้วยความที่คอเขายังไม่แข็งเวลาเราอุ้มเราจะกลัวตรงนี้มากก็พยายามจะประคองคอเขาตลอด ตอนนี้ปวดหลังมากเลยค่ะ ก้มอุ้มน้องถามว่าเราเลี้ยงเอง 100% เลยไหม ก็ 100% นะคะ ถ้าไม่มีงานก็จะอยู่กับน้องขออยู่บ้านเลี้ยงน้องค่ะ ล่าสุดเริ่มพาออกไปข้างนอกแล้วก็ครั้งแรกที่พาออกไปคือเหตุผลมันเกิดจากที่ตัวน้องเหลืองต้องไปโดนแดดก็เลยลองพาไปก็ดูชอบนะคะให้รับแสงแดดสายลมบ้างน้องเป็นผื่นร้อนผดร้อนค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากให้เขาได้ปรับตัวอยู่กับธรรมชาติบ้างไม่ได้อยู่แต่ในห้องคุณหมอบอกว่าพาไปโดนแดดบ้างไปเจอธรรมชาติบ้างแพลนขึ้นเครื่องบินเที่ยวเลยไหมยังค่ะปีหน้าเลยมั้งคะให้น้องโตกว่านี้นิดนึงตอนนี้หุ่นแซ่บมากหลายคนขอเคล็ดลับเรื่องหุ่นหน่อย พุงยังมีอยู่เลยค่ะไม่มีเคล็ดลับอะไรเลยค่ะอย่างที่บอกไปแพทรู้สึกว่าการให้น้องเข้าเต้ามันทำให้มดลูกเรากระชับเร็วมากแล้วการปั๊มนมปั๊มทีไรคือหิวกินบุฟเฟ่ได้เลยค่ะเพราะเราหิวมากไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะกินเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำคนชมเยอะไหมว่าเราสวยเปล่งปลั่งมากหนูก็คิดว่ารู้อย่างนี้มีลูกตั้งนานแล้ว จะได้สวยๆหัวเราะจะได้สวยนานแล้วคนที่สองมาต่อเลยไหมก็ปีนี้เดี๋ยวว่ากันใหม่คราวที่แล้วเรายังไม่ใจอ่อนเลยนะอาจจะโดนเป่าหูหรือเปล่าคือเขาเล่าว่าถ้าอยู่จะมีลูกมันเหมือนชีวิตเราจะหายไป3 ปีเลยนะเพราะฉะนั้นถ้ามีก็มีติดติดกันไปเลยมันจะได้หายไปทีเดียวแล้วเราค่อยกลับมาทำงานใหม่เราก็รู้สึกว่าก็จริงถ้าจะมีคนสุดท้ายก็สัก30แล้วกัน5 ปีนี้ก็ปั๊มลูกไปเลยพี่โน้ตเขาเป็นคนวางแผนดีมากถามว่าเราคล้อยตามไหมก็คล้อยตามนิดนึงค่ะเราอยากมีลูกเยอะๆอยู่แล้วใช่ไหมเอาจริงๆนะถ้าไม่ได้ร่างพังก็อยากมีเพราะเรารู้สึกว่าการอุ้มท้องเราไม่ได้ทรมานอะไรขนาดนั้นก็คือชอบการมีลูกก็ภายใน5 ปีนี้พร้อมมีอีกสักคนหรือ2 คนมากสุดก็ขอ3 คนพอโน้ตอยากได้มากกว่านั้นหรือเปล่าไม่นางบอกว่าสมัยนี้3 คนคือไม่ไหวแล้วแน่นสุดๆเลี้ยงยากแล้ว3 คน